สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอัปเดตสถานการณ์ชายแดนล่าสุดนะคะ กองทัพบกออกคำสั่งมอบอำนาจผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีในการควบคุมจุดผ่านแดนแนวชายแดนไทยกัมพูชาตามมติสมช.ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้ลงนามในคำสั่งกำหนดอำนาจให้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีมีอำนาจในการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยสามารถพิจารณากำหนดมาตรการหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่จำเป็นที่เหมาะสมกับสถานการณ์ตามลำดับขั้น ความเข้มงวดในแต่ละพื้นที่ การดำเนินการดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องจากมติที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2568 ซึ่งมอบหมายให้กองทัพบกเป็นหน่วยหลักในการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติให้เหมาะสมกับสถานการณ์และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติตามข้อกำหนดของกองทัพบกอย่างเคร่งครัด การออกมาตรการดังกล่าวสอดคล้องกับสถานการณ์ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายกัมพูชารุกล้ำชายแดนไทยหลายครั้งพร้อมแสดงท่าทียั่วยุอย่างเปิดเผยแม้ไทยจะใช้สันติวิธีและพยายามเจรจาแต่กัมพูชายังเสริมกำลังและจัดตั้งฐานทหารใกล้ชายแดนแสดงถึงความไม่ให้ความร่วมมือและเป็นภัยต่ออธิปไตยและความมั่นคงของไทยทำให้ไทยจำเป็นต้องดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพื่อรักษาผลประโยชน์และความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามแนวชายแดน ณัฐลี ศรีสุจริตรายงาน